จะเฮ็ดเมี่ยงครับบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ซอยหัวข่าก่อน เอาซ้ำพอกิน เข้ากันอยู่ดอก กะปิบ่มี พริกบองแจ่วบอง เบิดสุดนี่ล่ะ กับผักเตรียมมาแล้วเรียบร้อย แซ่บแซ่บ ของแท้ ซอยหัวสิงไคละ แล้วอีกสองหัว ไปใส่บ่ได้เฮ็ดจั่งใดได้ ผมก็บ่เคยเฮ็ดดอกวะ ถามเฒ่าแม่เอาทางโทรศัพท์ เราก็บอกว่าโอ้ยบ่คือบ่ อันวิดีโอไลน์มาล่ะเพิ่นว่าพุ่นเด้ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นแม่ยายหนู วิดีโอไลน์เพิ่นว่า แล้วบัดนี้เอาหัวสิงไค ใส่ครก ใส่เข้าไป เป็นแซ่บอยู่ครับ บัดนี้สิมาตำให้มันเข้ากันได้บัดนี้ ครับบัดนี้ก็จะตำได้ครับบัดนี้ โอ้ สุดยอดตำเมี่ยง เป็นตาแซ่บอยู่ ขาดบ่ได้กะผงนัวเด้อครับผงนัว ใส่หลายก็แซ่บหลายผงนัว ใส่ผมใส่ซ้อนนึง มาเช็คหน่อย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ บ่มีปลาแดกเอาแจ่วบอง เบิดดีละ แซ่บปัญญังบัดนี้ บัดนี้ก็จะเทใส่ อีตัวแล้วแล้ว ของแซ่บปัญญังบัดนี้ นี่เด้อครับเมี่ยง ลองมั้ง กับตัวใดดี ผักเกษตร ไป สุดยอด เลือกครับ เจอกันคลิปหน้าครับ